การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เป็นโอกาสอันประเสริฐสุด ของการเกิดมาเพื่อสร้างบารมี แม้หมู่สัตว์เหล่าอื่นอีกมากมาย ก็ปรารถนาที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเรา เพราะเป็นโอกาสดี ที่สามารถ สั่งสมบุญบารมีให้กับตัวเองได้ อย่างเต็มที่ เมื่อเราได้ในสิ่งที่ได้โดยยาก ที่หมู่สัตว์ทั้งหลายปรารถนากันแล้ว ก็ต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ และขับประคองตัวของเรา ให้ดำเนินชีวิตอยู่บนหนทางแห่งความดี บนเส้นทางแห่งบุญ ชีวิตจึงจะมีคุณค่า บุญเท่านั้นที่จะช่วยปกป้อง คุ้มครองตัวของเราให้ปลอดภัย โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา เป็นประจำสม่ำเสมอ จะช่วยทำให้เส้นทางไปสู่อายตนะนิพพานของเรา สะดวกสบายยิ่งขึ้น และจะถึงที่หมายโดยปลอดภัยอย่างรวดเร็ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในปิยสูตรว่า หมู่สัตว์ที่มาเกิดแล้ว จำจะต้องตายในโลกนี้ ย่อมทำกรรมอันใดไว้ คือบุญและบาปทั้งสองประการ บุญและบาปนั้นแลเป็นสมบัติของเขา และเขาจะพาเอาบุญและบาปนั้นไป อันหนึ่ง บุญและบาปนั้น ย่อมเป็นของติดตามเขาไป ประดุจเงาติดตามตัวไปฉะนั้น เพราะฉะนั้น บุคคลพึงทำกัลยาณกรรม สะสมไว้เป็นสมบัติในปรโลก ด้วยว่า บุญทั้งหลาย ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก การเดินทางไกลในสังสารวัฏ แต่ละภพแต่ละชาติ ไม่ใช่ผ่านไปเปล่าๆมีสิ่งหนึ่งที่ติดตามตัวเราไปด้วยคือ บุญและบาป หากภพชาติไหนได้กัลยาณมิตร เกิดในถิ่นที่เหมาะสม ก็สามารถที่จะสร้างบุญกุศล ติดตามตัวไปได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าห่างเหินจากกัลยาณมิตร คอยชี้แนะหนทางสวรรค์ หรือประมาทพลั้งพลาด ไปทำบาปอกุศลเข้า วิบากกรรมนั้นก็จะติดตามคอยขัดขวาง เป็นอุปสรรคในชีวิต และกรรมบางอย่างจะให้ผลไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่นิพพานทีเดียว เพราะผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเล่าถึงบุพกรรมของพระองค์เองเอาไว้ว่า ได้เคยทำกรรมอะไรเอาไว้บ้าง แม้แต่ภพชาตินี้ที่เป็นชาติสุดท้ายของพระองค์ นอกจากบุญจะทำงานและส่งผลอย่างเต็มที่แล้ว บาปอกุศลที่เคยทำเอาไว้ในอดีต ก็ยังตามมาทัน และส่งผลในภพชาติสุดท้ายนี้ด้วย การที่พระองค์ถูกพระเทวทัต ให้ปล่อยช้างนาราคีรี วิ่งเข้าใส่ ด้วยหมายใจว่าจะปลงพระชนนั้น เนื่องจากภพในอดีตโน้น พระโพธิสัตว์ ได้บังเกิดเป็นคนเลี้ยงช้าง เมื่อช้างอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็ขึ้นขี่ช้างเที่ยวเล่นไปตามถนนใหญ่ ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า กำลังเดินบิณฑบาตสวนทางมา บังเอิญว่า ช้าง เห็นสีผ้าเหลืองแล้ว เกิดอาการตกใจ มันจะไม่กล้าเดินต่อไป แต่คนเลี้ยงช้างไม่พอใจ จึงใช้ตะขอเหล็ก สับที่กระพองช้าง ใส่ช้างเข้าใส่ท่านทันที แต่พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย ท่านมีฤทธิ์มาก อาศัยความอนุเคราะห์นายควานช้าง ไม่อยากให้ได้บาปมากกว่านี้ จึงได้เหาะหนีไปที่อื่น ด้วยวิบากกรรมนั้น พระโพธิสัตว์ ต้องไปเสวยทุกข์ในอบายเนี่ยเป็นเวลายาวนานทีเดียว พอมาได้ภพชาตินี้ ช้างนาราคีรี ซึ่งถูกมอมเหล้า ได้วิ่งไปตามถนนในขณะที่พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าพระสาวก กำลังบิณฑบาต ชาวเมืองพากันแตกตื่น วิ่งหนีกันจ้าละวัน แต่ก็อาศัยเมตตานุภาพอันไม่มีประมาณ เมื่อช้างนั้น วิ่งมาถึงพระพุทธองค์ ก็ได้กลายเป็นช้างเชื่องทันที ตั้งแต่นั้นมา ช้างนาลาคีรี ก็ได้ชื่อใหม่ว่า ช้างธนบาล แล้วการที่พระองค์ทรงถูกหมอชีวกะผ่าฝี เนื่องจากในอดีตกาล พระโพธิสัตว์ได้เป็นพระราชา แต่ไม่ตั้งมั่นในทศพิธราชธรรม เพราะมีแต่ข้าราชบริพารที่เป็นคนพาล ทำให้เป็นคนหยาบช้า ไม่เป็นที่รักของพระสกนิกร และเหล่าอาณาประชาราษฎร์ ก็อยู่ด้วยความหวาดระแวง เวลาพระราชาเสด็จไปที่ไหน พระสกนิกรต่างก็ได้รับความเดือดร้อน มีอยู่วันหนึ่ง พระราชาทรงถือพระขรรค์ เสด็จไปในเมืองตามลำพัง เจอใครที่ไม่แสดงความเคารพ หรือกีดขวางทาง ก็เอาพระขรรค์ฟันทันที ทำให้ถึงแก่ความตาย โดยวิบากกรรมนั้น พระโพธิสัตว์ไหม้อยู่ในนรก เสวยทุกข์ในทุกขติ แล้วบังเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหลายร้อยชาติ พอมาพบชาตินี้เนี่ย แม้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว กรรมก็ยังตามส่งผล ทำให้ก้อนหิน ที่พระเทวทัตกลิ้งลงมากระทบฝ่าพระบาท จนเกิดห่อพระโลหิต แผลนั้นได้กลายเป็นฝีผุพองขึ้น อาศัยหมอชีวกะ ผ่าหนังที่บวม ทำให้แผลหายเป็นปกติ นอกจากนี้เนี่ย ยังมีกรรมอีกอย่างหนึ่ง ติดตามบีบคั้นพระองค์เป็นประจำ คือพระองค์ทรงเป็นโรคปวดศีรษะ เหมือนมีใครเอาชนะ มาบีบกระหม่อมพระองค์เอาไว้ แต่อาศัยธรรมะภายใน ทำให้สามารถ ระงับความเจ็บปวดเหล่านั้นไว้ได้ ที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะในอดีต พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นหัวหน้าของชาวประมง เนื่องจากชีวิตชาวประมงต้องทำปาณาติบาต ต้องทุบหัวปลาเป็นประจำ บางปี คนทั้งหมู่บ้านใช้ยาพิษ โรยลงแม่น้ำ เพื่อจับปลามาขาย เมื่อปลา ในบริเวณนั้นทนยาพิษไม่ไหว ก็ตายกันหมด ด้วยกรรมนั้น แม้จะได้บรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว กรรมก็ยังส่งผลให้พระองค์ ต้องเป็นโรคปวดศีรษะอยู่เป็นประจำ ส่วนเหล่าสากยะ ซึ่งเป็นพระประยุรญาติ ก็ต้องถูกพระเจ้าวิทูตภะฆ่าตายหมด ทั้งราชตระกูล การที่พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ทรงบำเพ็ญมหาทานบารมีเอาไว้มาก แต่ภพชาตินี้ พระองค์พร้อมด้วยพระสาวก ต้องลำบากในเรื่องการแสวงหาอาหาร ถึงสามเดือน เนื่องกับเพราะว่า ภพชาติในอดีต พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นลูกชาวบ้าน เป็นเด็กเกเร วันหนึ่ง ขณะกำลังเล่นกับเพื่อนด้วยความสนุกสนานอยู่นั้น เหลียวไปเห็นสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าภูสะ ท่านกำลังฉันอาหารที่มีรสอร่อย จึงด่าท่านว่า สมณโลน ท่านจงกินข้าวแดงเถอะ อย่าได้กินอาหารประณีต ที่เขานำมาถวายเลย เพราะวิบากกรรมนั้น นอกจากจะได้เสวยทุกข์ในอบายภูมิ เป็นเวลายาวนานแล้ว ภพชาตินี้ ในสมัยที่ทรงจำพรรษาที่เมืองเวรัญชา มารผู้มีบาป ได้ดลใจชาวบ้านทั้งหมด ไม่ทำการถวายภัตตาหารแด่พระพุทธองค์ และหมู่ภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป แต่ก็ยังโชคดีที่อาศัยพวกพ่อค้าม้า ซึ่งเพิ่งเดินทางมาถึง หลังจากที่ มารดลใจชาวเมืองหมดแล้ว ได้ถวายข้าวแดงซึ่งเป็นอาหารของม้า แด่ภิกษุสงฆ์เป็นประจำ พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ แต่สายมหาทานบารมีที่พระองค์ทรงสั่งสมเอาไว้ดีแล้ว เทวดาในหมื่นจักรวาลจึงพากันใส่โอชารสอันเป็นทิพย์ ทำให้อาหารมีโอชะมาก แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสวยข้าวแดง ตลอดไตรมาส แต่ก็ทรงอิ่มด้วยธรรมรสอันยอดเยี่ยม มีธรรมปิติ ทรงเข้านิโรธสมาบัติเสวยวิมุตติสุข สุขที่เกิดจากการ ตรัสรู้ธรรม ทำให้พระวรกายเปล่งปลั่ง ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นโรคปวดหลังอยู่บ่อยๆ เพราะในอดีต พระองค์เคยเกิดเป็นลูกเศรษฐี สมบูรณ์ด้วยกำลัง แต่ค่อนข้างเตี้ย วันหนึ่ง ท่านได้เข้าร่วมแข่งขันมวยปล้ำ กับนักมวยปล้ำที่มีรูปร่างใหญ่โต พระโพธิสัตว์มีเรี่ยวแรงมากกว่า จึงยกนักมวยปล้ำคนนั้นขึ้นเหนือศีรษะ แล้วหมุนในอากาศ จากนั้นก็ทุ่มลงบนพื้นอย่างแรง ทำให้นักมวยปล้ำสูงใหญ่คนนั้นหลังหัก พระโพธิสัตว์ได้รับรางวัลมากมาย ด้วยความสงสารนักมวยปล้ำ ท่านก็ได้ทำการ ดัดกระดูกให้เป็นปกติเหมือนเดิม แต่ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้พระองค์เกิดอาการปวดหลัง เป็นครั้งคราวไป สมัยที่ทรงปวดหลังมาก ก็ทรงรับสั่งเรียกให้พระสารีบุตร หรือพระโมคคัลลานะแสดงธรรม แทนพระองค์ แล้วก็เสด็จเข้าไปพักในพระคันธกุฎี เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา แม้จะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีบาปอันลอยแล้ว คือการกระทำของพระองค์ในภพชาตินี้ จะไม่ส่งผลเป็นวิบากในภพชาติหน้า เพราะทรงตัดภพชาติได้หมดสิ้น ตั้งแต่สมัยที่ตรัสรู้ ใต้ควงไม้พระศรีมหาโพธิ์ แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่หลุดพ้น จากแรงกรรมที่เป็นอกุศล ซึ่งตามส่งผลในภพชาติสุดท้าย ทำให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนา บางช่วงบางตอน ต้องมีอุปสรรค แต่กรรมเหล่านั้นก็จะไม่ส่งผลต่อไปถึงภพเบื้องหน้า ว่าเราทราบกันอย่างนี้ดีแล้ว ก็อย่าได้ประมาทกันนะจ๊ะ ให้สั่งสมแต่บุญกุศลล้วนๆอย่าให้บาปกุศลเข้ามาในจิตใจ จะได้มีแต่วิบากที่เป็นบุญ เป็นความสุข ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้น ให้มันสั่งสมบุญบารมีกันให้เต็มที่ จนกว่าบารมีจะเต็มเปี่ยม ไปถึงเป้าหมายปลายทาง คืออายตนะนิพพานกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้ได้สมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดสิ้น คิดอะไรที่ดีก็ให้สมปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ได้สร้างบารมีไปนานๆให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์